หนึ่ง
เพลงหนึ่งก็สีหนึ่ง
อ่าประมาณอ่าใช่ก็ The White Room เนี่ยเหมือน
อืมอารมณ์หนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนเป็นเป็นอ่าเฟรมว่างเปล่าอะไรเงี้ยให้เราแบบสามารถระบายอะไรลงไปก็ได้
ครับผม อ
อื
ม
ใช่
ืม
ที่มาอย่างนี้
ก็มีอีกอันหนึ่งคือ The White Room Decoration
ใช่
แล้วนกล่ะครับ
ใช่
นก
ฮะกลับมาที่นกใช่
นกมา
กลับมาที่นก
ไหมฮะ
อยากจะทราบ
คือยังวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่กันที่นกนี่แหละ
อยากจะทราบจริงๆว่านกคืออะไร
ครับผมเออ
ไม่จริงๆจริงๆเนี่ยนกมันมันจะมีรูปนกที่บินออกจากกรงที่อยู่หลังปกก็ก็คือจริงๆเนี่ยเพลงเนี้ยตั้งใจว่าจะวาดให้สื่อออกมาถึงเพลงลองอะไรเงี้ยเหมือนแบบลองบินออกไปจากกรง
ครับ ครับ
อ๋
ครับผม
ไปหาแบบสิ่งต่างๆดูอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ๋ออิสระ
คือมันมันจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเป็นปกของซิงเกิลเพลงลองแต่ว่าเอามาใส่ไว้ท้ายปกอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม เป็นซิงเกิลเพลงรอแล้วก็มาไว้ท้ายอัลบั้มด้วย
ใช่
ครับเป็นปกด้านท้ายอัลบั้ม
อืม
ใช่
เรียกได้ว่า
เมื่อกี้มีทางบ้านถามมาว่า
ครับ ครับผม
เอ่อเพลงโอกาสครั้งที่สองอะค่ะ
ครับ
ครับ
คือ
Second Chance ก็ได้ฮะ
Second Chance ครับ
Second Chance นะครับ
ค่ะ
อุตส่าห์แปลเป็นไทยมาให้ด้วย
แปลกันเลยดิ
คือ
นะครับ
แปลกันเลยฮะ
คืออยากอยากจะทราบว่าทำไมตอนจบถึงมีอะไรนะนกนกกับแกะ
นก
อ่า
แพะที่ตาย
มันมันอ่าในในในมิวสิกวิดีโอ
สักอย่าง
ครับ เอ็มวี
ใช่
อ๋อ
ใช่
อ่ามันจะมีนกนอนตายแอ้งแมงอยู่
อ่าฮะ
อืม
อ่าทำไมคะ
ฮะแล้วก็มีมีมีพระเอกนางเอกวิ่งไล่แกะ
วิ่งไล่แกะ
แปลว่า
นะครับ
แปลว่าอะไร
คือวิ่งไล่แล้วก็แกะ
ไม่ไม่ใช่แกะอะไรอะแกะอะไรกันนะฮะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
ไก่แกะเป็นตัวเออแกะเป็นตัวครับ
นิ่งไว้ค่ะพี่ตี
<laughs> โอเคครับ
วิ่งไล่แกะ
ฮะเป็นเป็นยังไงฮะมาจากอะไรฮะ
เป็นยังไง ก็ก็คุณคุณอะไรครับคุณเล่าดีกว่า
ครับผม <laughs> สามัคคีกันมากนะครับ ซิงคูล่านะครับ
ไม่หรอกจริงๆมัน
ครับ
มันเป็นเหมือนภาพบรรยากาศมากกว่าจริงๆว่าเหมือนแบบอ่าในเนื้อเรื่องเนี่ยต้องต้องเล่าก่อนว่าเหมือน
อืม
ครับ
นางเอกเขาไปงานปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งแบบในใน
อืม
ผับหรืออะไรสักอย่างร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อ่าใช่
ครับ
เหมือนแบบคนคนในนั้นเนี่ยก็แบบมีแต่สนใจกันแต่เรื่องแบบรูปร่างหน้าตาการแต่งตัว
ครับ อืม
อะไรเงี้ยความ
อืม
เวอร์เวอร์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็นางเอกก็เลยรู้สึกเหมือนแบบอยู่ผิดที่อะไรประมาณเนี้ยก็แบบ
ครับ
อืม
เออแบบ
อ๋อผิดที่ผิดทาง
เหมือนไม่ใช่ที่ของตัวเอง
อ่าใช่
อืม
อืม
ใช่แล้วก็เหมือนแบบอ่า
อ่า
มองไปมองมาก็แบบไปเจอกับพระเอกอะไรอย่างนี้ก็เหมือนแบบ
อืม
ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ก็คือเหมือนเป็นเป็นผู้ชายที่อยู่ที่นั่นแล้วก็อ่าเหมือนกับแบบอยู่รู้สึกเหมือนอยู่ผิดที่ผิดทางเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เหมือนกัน
อืม
คือผิดที่ผิดที่ทั้งคู่แหละ
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยเหมือนกับก็พอแบบเจอกันก็เหมือนแบบคลิกกันในความคิดและแบบแบบไม่ได้มองไม่ได้มองกันที่แบบสิ่งที่คนอื่นมองอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนแบบมองกัน
อื ม ครับ อืม ครับ
อืม
ที่ตัวตนก็เลยมันมันก็เลยเหมือนกับแบบพอพอคลิกกันเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบสองคนนี้ก็แบบหลุดไปอยู่ในที่ที่เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋
ก็คือแบบเป็นที่
อืม
ออันนี้คือ
ที่ทะเล
อืม
สื่อความหมายออกมา
ใช่ใช่
ครับ
ว่าหลุดออกไป
ใช่ ใช่
ครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่ อ่ามันก็เลยเป็นบรรยากาศมีเห็น นั่นนี่เป็นแบบ
ครับ
ดูเพ้อเพ้อนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> เพ้อเพ้อจะเห็นวิญญาณเราสองคน
เพ้อเพ้อนะครับเพ้อเพ้อ เป็นเป็นวิญญาณเลย
ก็ตามไปด้วย
นะครับ
ตามไปจากจากที่ผับก็ตามไปที่ทะเลด้วยฮะไป
ครับผม
เอ๊ะ
ยืนร้องเพลง
ตามไปทุกที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
หลอนไหมครับ
ขอ ขอไปดูชัดๆอีกสักที
เริ่มหลอน เริ่มหลอนนะ
ตามไปจริงหรือเปล่า
ครับผม
จริงฮะ
<laughs> จริงฮะจริงจริง
เรียกได้ว่าข้อมูลของซินนะครับที่ทางทีมงานนะครับ sanook ดอท คอม นะครับได้เตรียมให้เรานะครับเรียกได้ว่าเชิงลึกมากๆเลยนะครับ
มากไหมฮะ
ตัวอย่าง
วันนี้
เพิ่ง
เช่น
วันนี้มี
เพิ่งคิดสดสดเมื่อตะกี้เลย
อ่า
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
<laughs> เตรียมมาเชิงลึกมากๆนะครับตัวอย่างเช่นชื่อของคุณตาของซินนะครับ
โอ
sanook ดอท
้
คอม รู้นะครับ
จริงหรือเปล่าพี่ตีพี่ตีโกหก
ฮะ คือ
ครับผมยุโกะรู้ไหมครับตาของซินชื่ออะไรครับ
ปะคะ ไม่เคยทราบเลยค่ะ
นัดรู้ไหมครับ
ชื่ออะไร
ครับไม่รู้ครับ
เห็นไหม
นัดนัดยังไม่ทราบ
เห็นไหม
ฮะ
พี่ตีเอามาจากไหนคะเนี่ย
เอ่อเป็นข้อมูลเชิงรุกที่เขาเตรียมมาให้ชื่อ
เชิงเชิงลุก
เชิงรุก
เชิงลุก
เชิงรุกนะครับที่เตรียมมาให้
โอเค
ชื่อแอนครับ
ยังไงดีฮะ
คุณตาชื่อแอน
ครับผมครับผม
มามาจาก
แอนตาซิน
มั่วแล้วพี่ตี
มาจากอะไร
ครับ
ไม่ใช่
แอนตาซินใช่ไหมฮะ
ผมแอนตาซินครับผมได้เล่นแล้วนะครับมุกนี้รอศิลปินคนนี้มานะครับรอมาทั้งปีนะครับคนนี้ได้เล่นแล้วนะครับแอนตาซินนะครับผมว่าเข้าคำถามทางบ้านต่อเลยครับ
ปรึกปรึกษาคนอื่นไหม
เลยครับ
ครับผม
โอเค
ค่ะ
ครับ
มีถามมาว่านกที่อยู่ในโลโก้มันคือนกอะไรคะนก
ครับ
นกอีกแล้วฮะ
ครับผม
นกอีกแล้ว
นกแต้วแล้วท้องดำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็มาจากคือคือ
ครับผม
เดี๋ยวต้องต้องบอกก่อนว่าคอนเสิร์ตนี้ชื่อว่า
ครับ
Singular Apostrophe S ก็คือ
อืม
โพสต์
อ่าก็คือแปลแปลก็คือทุกอย่าง
ทุกๆอย่าง ของซิงคูล่าเนี่ยครับ
ทุกอย่าง
ใช่ของ
ครับผม
ใช่ซึ่งใน
Singular ก็เลย
ความเป็นเจ้าของครับ
คอนเสิร์ต ใช่ครับซึ่งในคอนเสิร์ตก็จะแบบเป็นเหมือน
รวม
เอ่อมีทั้งความเป็นศิลปะแล้วก็ดนตรีอยู่ด้วยกันในคอนเสิร์ตเดียวไงครับ
ครับ ครับ
ใช่ แล้วก็เหมือนกับรวม หมายถึงทางด้านภาพนะฮะ ก็ก็เหมือนกับรวมแบบ
อืม
เอาเอามาจากมิวสิกวิดีโอแล้วก็
ครับ
ปกอัลบั้มทุกอย่างที่เราเคยทำทำมาเหมือน
ครับ
อืม
เอามาแบบรวมไว้ที่เดียว
ครับ
นกนี่ก็คือก็มาจากนกก็คือนกตัวเดียวกัน
หนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นด้วย
แหละฮะ ฮะ
นกที่อยู่หลังปก
ครับ
อ่า ก็คือนกตัวเดียวกัน
โอเค
ซึ่งก็ไม่รู้นกอะไรนั่นแหละ
นั่นแหละ
นะครับ
ไม่ทราบว่านกอะไร
ซึ่งไปคอนเสิร์ตนี้นะครับก็จะมีกรงนกนะครับแขวนรอบเลยนะครับไม่มี
ตัวนั้นแหละฮะ ไม่มี
ไม่มีไปแก้กันเลยครับกลับมาสู่นัดบ้างเออนัดครับได้ข่าวว่านัดเนี่ยไปได้แชมป์การประกวดกีตาร์ระดับประเทศมาด้วยใช่ไหมครับ
อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นเป็นแชมป์
อ๋อ
ไม่ใช่
อะไรครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่สิต้องใช่สิ
ใช่ครับอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอผ้าเช็ดเหงื่อหน่อยนะครับข้อมูลที่เตรียมมาค่อนข้างแน่นมากนะครับ
ใช่ค่ะใช่ครับ
ใช่ครับเป็นรางวัลอะไรครับนัด
ก็รางวัลชนะเลิศกีตาร์ของยามาฮ่าครับ
ไอ้ยะ
ได้ได้มาเมื่อไหร่คะเนี่ยรางวัลนี้
ครับผมเออ
ได้มา ตอนหนุ่มๆฮะ
ครับ
หนุ่มๆ
ใช่ตอนหนุ่ม
ประมาณยี่สิบกว่ากว่าปีที่แล้ว
แรง
ๆใช่ครับตอนแรก
นานไปคุณ
เอาละคะ
นานไป
<laughs> ใช่ก็ประมาณช่วงมปลายครับ
มออะไร
ครับ
อืมก็มปลาย
อืม
อืม
มปลาย
ช่วงม.ปลายนะครับเอ่อใน เอ็ม วี นะครับที่ได้ไปดูกันมานะครับมีอยู่มีอยู่ เอ็ม วี หนึ่งที่หลับตา
twenty-four seven หรือเปล่าคะ
ตลอดเลยใช่ไหมเพลงอะไรครับ
ครับ twenty-four seven
ยี่สิบสี่เจ็ด
อ่ะ
ทำไมครับต้องหลับตาตลอด เอ็ม วี เลย
อ่ะเราก็ต้องมีคนเต้นเต้นข้าง
อืม
อ่าอ่าเพราะอะไรครับ
หลังอ่า เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าพอดีตากุ้งยิงนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ก็เหมือนในเนื้อร้องจะมีคำหนึ่งว่าเฝ้าฝันละเมอครับก็เหมือน
โอ้
ฝันละเมอ
เรา
ปัดละเมอ
ใช่หลับฝันไปก็คนนั้นก็คือเหมือนในจินคนที่เต้นเต้นพี่น้อยอะฮะ
หลับฝันไป
อืม
ไม่
อ๋อ
ที่ที่ที่คนที่คนนึกว่าพี่น้อยฮะ
แค่ อ๋อโอเค
อ๋
อ๋อ
แต่แต่จริงๆ
ใช่
อ
แล้วไม่ใช่
เป็นนักเต้นจากไหนนะครับอาร์เจนตินาปะ
เออใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่
เอามาจากอาร์เจนตินาเลยเหรอครับ
เอออาร์เจนตินาครับ
ใช่ใช่
import มา
import มาอย่างไกลเลยนะครับ
ใช่ใส่กระป๋องมาเลยฮะแล้วก็ส่งข้ามมาเลย
คือจริงๆเขาเดินมาเป็นนักท่องเที่ยว เฮ้ย มามามาเต้นหน่อย
อ่า
<laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็คือมันมีเนื้อเพลงที่บอกว่าฝันละเมอ
ใช่
อ่า
เข้าฝัน
นะครับ
ใช่ก็เหมือนแบบหลับหลับฝันไปแล้วก็คิดถึงใครบางคนอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่นักเต้นคนนี้นะ
ละเมอใช่เหมือนแบบ
ไม่ไหวแล้วนะ นักเต้นคนนี้
ก็
ครับ
คือนักเต้นคนนี้เนี่ยแบบสื่อสื่อถึงแบบอารมณ์ของเพลงมากกว่า
ครับ ครับ
ใช่
อืม
ใช่
โอเค
ลืมกันอีกแล้ว
ครับผมนะ
อย่า dead
มี
คำถาม
air สิฮะ
มีมีคนถามใหม่มาค่ะ
ครับผม
เขาถามกันว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองคนอ่าได้มีโอกาสอีกครั้งเหมือนอย่างในเพลง Second Chance นะคะ อยากจะทำอะไร อยากไปแก้ไขอะไรไหมหรือยังไง
ครับผม อยากจะทำอะไร อยากแก้ไขอะไร
ก็อืมไม่ได้อยากแก้ไขอะไรครับเพราะว่าคิดว่าเออ
ชีวิต perfect
ไม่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 คือทุกอย่างที่แบบผ่านมาในชีวิตมันก็คือการเรียนรู้ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ
อือหื
ใช่มันก็เป็นอดีตที่แบบเราต้องเรียนรู้ต่อไป
ืม
อ
เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ตอบได้ดีมากนะครับ
หล่ออีกแล้วฮะ
อ่า
หล่อค่ะพี่
ครับผม
หล่ออีกแล้ว
หล่อ
ดูดีไหม
ดูดีครับ แต่ไม่ดูก็ไม่ดีนะ ต้องดู
ต้อง
อ่าต้องดู
อ่า
ดูโอเค
ต้องดูครับ
ครับ
ของซีนะฮะ
เป็นค่ะ
ครับ
ก็ <laughs> ถ้าเอาจริงๆเลยคือ
ครับผม เอาเล่นๆ เอาเล่นๆ เอาจริงๆ เอาจริงๆ
เอาจริงๆจริงๆ
ครับ
จริงๆเอาแบบไม่หล่อเลยก็คือ
เอาไม่หล่อ
คือจะไม่ใส่วิกในรายการพี่วูดดี้แล้วกัน
อ๋อ
ถ้าใครได้ดูนะฮะ
<laughs> ไปใส่มาแล้ว
จะไม่
ไปใส่
นะครับ
ใส่วิก
ไปใส่วิกผมสั้นที่รายการพี่วูดดี้มาก็รู้สึกว่าเป็นตาบาปของตัวเองมาก
ครับผม ครับผม
แล้วทำไมตอนนั้
เลย
<laughs>
นไปใส่อะคะนึกยังไงถึงไปใส่
ได้ไหมเขาไม่ได้เตรียมเขาไม่ได้เตรียมคือเขาแบบก็คือเหมือนมาเอาให้เออลองดูลองใส่วิกดูให้เลือก
รู้สึกผมก็ใส่แล้วนั้น
อ่า
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบมา
อ่า
อ
ใส่เลยทันทีไ
อ่า
อืม
ม่มีการเตรียม
ครับผม
นี่ลาเก็ต
คือย้อนเวลากลับไปได้จะขอไม่ใส่
ก็จะขอไม่ใส่อันนี้แหละ
นะครับ ครับผม
อืม
เรียกได้ว่าเมื่อกี้บอกว่าซินบอกว่าขอแบบไม่หลอกนะ
โอ้
อ่ะ
ครับแล้วผมนะครับ
ของไม่หลับ
จะเหลืออะไรนะครับ จะเหลืออะไร เปลี่ยนเรื่องนะครับ
ไม่เหลือมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะพี่
ครับผม ซินนะครับ ได้ข่าวว่าก็เคยไปร้องนะครับ กับเพลงประสานเสียงด้วยใช่ไหมครับ กับวง The The Bangkok The Bangkok
อ่าใช่
โอเปร่า
Opera ใช่ไหมครับเป็นยังไง
อ่าก็หรือหรือบางกอกโอเปร่า ก็ได้ครับใช่ครับ
The Bangkok Opera นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็ดีครับเป็นเป็นประสบการณ์การขึ้นเวทีที่ที่ดี
ครับ
อืม
ดีมากฮะเพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้เข้าไปออดิชั่นไม่ได้ไปอยู่ในวงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปขึ้นเวทีที่ไหนอะไรอย่าง
ครับ
อ
เงี้ยแล้วก็
คือที่ไปที่ไปร้องเพลงประสานเสียงนี่ก่อนที่จะมาเป็นซิงคูล่า
ืม
ใช่ครับใช่ก็คือตอนมเข้าไปตอนมสี่
อ๋อก่อนหน้านั้น ครับ ครับผม
หนุ่มๆตอนหนุ่ม
มสี่
มสี่นี่ขึ้นไปร้องอ่าเพลงโอเปร่านะครับ
ครับ
สมัยนั้น
มสี่คุณทำอะไรครับคุณ
เล่นเล่นเตยอะค่ะรู้จักปะคะ
ๆเอ้ยเอ้ย
มันนอกมากเลยครับเล่น
บอลลูน บอลลูนกักบอลลูนกักอะค่ะ
เล่นเตย
อาจจะไม่มีใครรู้จักนะ
ครับผมสมัยม สี่ นี่เอ่อผมเรียกได้ว่ายังเอ่อเล่นกิ้งกองแก้วนะครับรู้จักไหมครับคุณ
ลึกลึกเลย
อืม หนักกว่าหนูอีกค่ะพี่
ครับผมหนักหนักกว่า
มาก
ลึกเลยฮะ
นะครับ
ข้อมูลเชิงลึกมาก
ครับเชิงลึกมาก
ลึกเลยฮะ
ฮะ
การร้องเพลงโอเปร่านะครับกับการที่มาร้องเพลงในแบบของ ซิงกูล่า นะครับโอเปร่า
ฮะ
ซิงกูล่า นะครับ
ต่างต่างกันยังไงบ้างอืม
มีความเออเหมือนหรือแตกต่างยากง่ายต่างกันยังไงเออ
โอ้ก็ก็ก็ต่างกันพอสมควรครับก็คือร้องร้องโอเปร่าเนี่ยจะต้อง
ครับ ครับ
เหมือนกับฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องต้องแบบฝึกเสียงให้มันแบบแข็งแรงตลอดเวลาทุกอย่างต้องเป๊ะ
ครับ อืม
อืม
หมดอะไร
หายใจถึงหัวเข่าอย่างเงี้ยฮะ
อ่าแล้วโกยขึ้นมาลมปราณขึ้น
หายใจถึงหัวเข่าช่วยช่วยสาธิตหน่อยครับ
ยังไง
มา
หายใจยังไงถึงหัวเข่าครับ
คะ
ถามนักร้องฮะนักร้อง
อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า
ครับก็ต้องต้องแบบเอ่อต้องต้องฝึกเยอะใช่ฝึกเยอะแล้วก็เอ่อแต่แต่ถ้ามาเป็น
ครับ อืม
Singular เนี่ยคือก็เอ่อซินก็เป็นคนแต่งเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือร้องตามอารมณ์ที่อยากจะสื่อออกไปก็อิสระกว่า
ครับ ครับ อืม
อืม มีความเป็น artist สูงมาก
ดูเป็นตัวเองเอออาร์ติสสูงมากนะครับ
สูงมากจริง
ครับผม
โอเค <laughs> มีมีคำถามจากทางบ้านถามพี่นัทมา
ครับ
บอกว่าวันนี้ลาดูแบบเหนื่อยๆเพลียๆเป็นอะไรป่วยหรือเปล่าคะ
ครับผม
น้องๆแบบอยากจะให้กำลังใจมาก
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นไรครับไม่ได้ป่วยใช่
ไม่ได้ป่วย
ปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็คือ
ฮะ
คือเป็นไร
ไม่สบายนะ
<laughs>
ไม่สบาย
ครับอะไรไม่สบายอะไรคะใจไม่ใช่
<laughs>
นะครับ
อาการพี่คนเดียวแล้วค่ะ
ก็ยังยังยังไม่ดีดฮะเดี๋ยวต้องต้องเติมกาแฟสักนิดหนึ่ง
กาแฟ
อ๋อ
เดี๋ยวจะดีดดีดขึ้นมา
นะครับ
นี่คือเพิ่งตื่นใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่
ยังง่วงๆมึนๆ
อันนี้เติมกาแฟ
ฮะ
จะจะดีดหน่อยนะครับเอ่อยูโกะนี่เป็นมะม่วงจิ้มกะปินะครับจะดีดมากเลยนะ
จะดีดขึ้นมา อืม
น้ำจิ้มกะปิเยี่ยมไปเลยฮะ
ครับ
เอาสักเอาสักหน่อยไหม
<laughs> ก็ดีค่ะพี่
ครับผมนอกจากนะครับผลงานเพลงนะครับของทั้งสองคนนะครับทั้งซินแล้วก็ซินแล้วก็นัทนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับถ้านอกจากผลงานเพลงแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ก็
ครับ
ทำทำอย่างเดียวครับใช่แล้วก็
ครับผม
ทำอย่างเดียว
ใช้เวลากับมันให้แบบมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเราจะมี
อืม
อืม
คอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่
ใช่ก็ต้องซ้อมแบบเต็มที่อะไรเงี้ย
อืม
ใช่เตรียม
อืม
ครับ
เซอร์ไพรส์ต่างๆให้กับแฟนเพลงเนาะ
ครับ
แล้วคือปกติคือซินจะเป็นคนแต่งเพลงแล้วนัดทำอะไร
ก็อยู่เฉยๆฮะรอ
อยู่เฉย
ใช่
ขายหน้าตาขายหน้าตา
ไม่ทำอะไร หน้าตา
ถือว่ามีความสามัคคีมุ่งมั่นในผลงาน
เดี๋ยวผมจะเริ่มดีดแล้วนะฮะ
<laughs>
ผมจะเริ่มดีดแล้วนะครับ
เริ่มจะ
ๆโอ
ทำอะไรไม่ได้
ดีดแล้วจะดีดเริ่มจะดีดอ่ามาแล้ว
โอเคเริ่มจะดีด
มา
รอเหลือเกินอยากจะโดนดีดนะ
นัดมาแล้ว ครับผม ไม่ค่อยนะคุณน่ะครับผมถามคำถามจากเพื่อนๆนะครับแฟนๆ sanook .com บ้างดีกว่านะครับอยากรู้ว่านะครับคอนเสิร์ตของพี่นัทนะครับ
ของของพวกเราครับผม
อ่าของพวกเรานะซิงคูนัทเออซิง
คอนเสิร์ตของพี่นัทคนเดียว
ซิงคูล่า
ซิงคูล่านะครับ
เหรอฮะ
ของพวกเรานะครับ
ซิงคูล่า
เออของพวกเราเออพี่นัทจะเต้นเออเพลงอะไร
คุณน้องร้องไห้นะครับ ก็ไม่ได้บอกนะว่าเราจะเต้น
เราจะเต้นเหรอฮะ
เต้นเหรอ
มีไหมครับ
มีไหมคะ
มีไหม
เอาละฮะ
ก็ไปดูที่นู่น
ต้องไปดูไม่บอก
ไม่บอกนั่นเองนะครับคือไม่บอกนั่นเองนะครับง่ายๆสั้นๆนะครับไม่
ที่นู่น
กี่โมงฮะแต่กี่โมงฮะเนี่ยเราต้องไปลงคอร์สเรียนเพิ่มแล้วนะ
บอก นี่มีเต้นมีอะไรเพิ่มไงอ่า
โอ้โห โอ้โห จัดเต็มกันเลย
ครับผม แขกรับเชิญในคอนเสิร์ตครับมีใครบ้างเออ
แล้ว ค่ะมีใครบ้าง
ครับผมก็มี เอ่อมากกว่าหนึ่งคนนะฮะ
มากกว่าหนึ่งคน
ใช่
เป็นคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุดนะครับตั้งแต่ตอบมานะครับล้อเล่นครับ
โอเคค่ะ
ใช่ครับ
เท่านั้นบอกบอกได้เท่านั้นจริงๆเท่านั้นจริง
มีมั้ย บอกได้เท่านั้นจริงๆ
อืม
บอกได้ไหมว่ากี่คนเออ
เขาบอก
ไม่
ไม่บอกคนก็ได้ว่ามี
ไปแล้ว เขาบอกไป
ที่บอก
มากกว่าหนึ่ง
แล้ว มากกว่าหนึ่ง
ชัดเจน
มากกว่าหนึ่งที่บอกไม่ได้ว่ากี่คนเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะมาจริงไหม
ครับพอบอกปุ๊บ อ้าวจริงดิ
อ๋อ
ตั้งงั้นน่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะพี่
วันนี้เต็มดีดนะเนี่ย
ซินดีดซินดีด ครับ
ต้องทำหน้าที่แทน
โอเค
แล้ว นัดอยากร้องเพลงบ้างไหมคะอยากจะช่วยซินร้องบ้างไหม
ครับ
หรือว่าเล่นกีตาร์เป็นชีวิตจิตใจอย่างเดียวเลยไง
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูกัน
ครับให้รอดู
รอดูแล้วกัน
อืม รอดู
artist สูง artist
ทั้งคู่เลยนะคะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
มีความเป็น artist สูงนะครับ
เราดู เราดูในเราดูในคอนเสิร์ตไม่แน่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 
อ่า ขออุบไว้ก่อนนะครับ
ไม่แน่ไม่แน่
อยากจะรู้อะไรต้องรอดู
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับแฟนๆ sanook .com นะครับถามมาว่าจะเล่นนานกันกี่ชั่วโมงเลยครับ
อ่าแปดชั่วโมงกับอีกห้าสิบสองนาทีสิบหกวินาทีครับ
ครับผมเรียกได้ว่าเอาหมอนเอามุ้งนะครับมากางให้เรียบร้อยในฮอลล์เลยนะครับ
พอครบสิบหกวิพวกผมเลิกเลยนะ
ครับผมแล้วกางมุ้งนอนนะครับอย่าลืมนะครับยากันยุงเอามาด้วยนะครับ
ไม่ไม่เพราะเรามีมี
เป็นห้อง
เรียบร้อย
ครับผม
ห้อง indoor ครับ
indoor indoor
อ๋อ
อ๋อ ตีนี่บ้านนอกมาก
ไม่ช่วยเบรกไม่พอนะครับแถมไหลไปอีกนะครับยาวไปยาวไปนะครับ
ห้อง indoor
ครับผม
ครับ
นัดครับตอนนี้เล่นกีตาร์นะครับผมแล้วก็ซินเป็นร้องนำ
เล่นกีตาร์ฝั่งฝั่งนี้ครับ
อ๋อเล่นกีตาร์นะครับอ๋อฝั่งนี้นะครับ
อันนี้ฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้โอเค
ดูเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านดนตรีสูงมากนะครับสำหรับผมนะครับเล่นกีตาร์นะครับแล้ว
ใช่ใช่ ไม่น่าเมื่อกี้ส่งมากี่ปีนะหกปีใช่ไหม
อ่าส่งหกปี
หก
หกปีนี่หกปีอะไรฮะปีแสงมาฮะ
นะครับแล้วก็ หกปี <laughs> นานไป
อ๋อ
หกปีนี่เรียกได้ว่าไม่มีการติดต่อ
ผมตกลงตกลงให้เลือกเลือกสองโหมดให้ผมนั่งเฉยๆเลยให้ผมดีดฮะ
ครับผม
โอ้
ดีดดีดด้วยมันผมชอบความดีดเออ
ให้ดีดดีดดีด
เอากลางๆได้ไหม
เอากลางๆไม่ค่อยมีตรงกลาง
ซินซินร้องนำ
เอากลางๆได้ไหม
นะชีวิต
นัดเล่นกีตาร์นะครับ
โอเคฮะ
นัดเองเนี่ยสนใจที่จะ ร้องนำบ้างไหมเออ
ก็ เดี๋ยวรอดูในคอนเสิร์ตนะ
มีอีกแล้ว
อ่า
ครับผม
ยังคงรอดูต่อไปนะคะ
ครับผม
จริงๆไปดูจริงๆดูใน
รอดูกันต่อไป
YouTube ได้นะ
ครับผมสำหรับ
มีมีมี
นั่นไง
คำถามถัดไปนะครับที่ทางแฟนๆถามมานะครับผมตอบให้นะครับไปรอดูในคอนเสิร์ตนะครับค่อนข้าง
ครับผม
ได้ไม่ขยี้สักนิดหนึ่ง
ชัดเจนนะครับ
ไม่ไม่ต้องฮะ
ครับที่เมื่อกี้บอกว่าไปดูใน YouTube ได้
เคยดูเออเคยดูเคยดูผมสาผมสารภาพผมเคยดูมาครั้งหนึ่งครับที่
มันเป็น acting ฮะ
ที่ซินส่งมาให้
ใช่ใช่ครับอันนั้นแหละ
ครับผมแล้วก็วิ่งไปหลบนัดก็วิ่งไปหลบปึ๊บ
ใช่ใช่อันนั้นแหละครับเออ
อ่ารีบใช่จริงๆจริงๆมีเยอะกว่านั้นเดี๋ยวเอาไปไปหา
มีเยอะกว่านั้น
มีเยอะกว่านั้น
ดูกันเอง
ครับผมเรียกได้ว่าเผากันเลยไหมตรงนี้นะครับ
ด้วย
เบาเบา
รออะไร
เผากันเลย
เบาเบา
นะคะ
ไหมรออะไร
เบาๆลูกเบาเบาๆลูก เบาๆลูก
เผาเลยครับซินเผา
ก็
ตายละ
เลยครับ
เริ่มจะโหดเริ่ม
นะ
ขอ
ครับผม
จะโหด
ขอเป็นเบอร์กลางนะ
เบอร์กลาง
เออไม่ต้อง
เบอร์กลาง
เบอร์กลางครับ
ดีดเยอะไม่ต้องดีดเยอะ
อ๋อ มันมีสองโหมดอะ
ครับผม เผาเลยครับไม่เผา
แค่
ครับ
หน่อยเหรอครับ
ก็เท่าเท่านั้นแหละครับเดี๋ยวให้ไปหาดูกันเองครับ
เอาเท่านั้นนะครับ ครับผม
ศิลปินเขาจะมีปัญหากันซะก่อนนะคะพี่ตี
ครับผม เดี๋ยวเรา
เราก็เบาๆนิดนึง
ครับผมเรา